จับตาคำสั่งยกระดับล็อกดาวน์คุมโควิด-19 พื้นที่สีแดงเข้ม 13 จังหวัด มีผล 20 กรกฎาคมนี้ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือ สมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 ย้ำว่าตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม จะเริ่มมาตรการล็อกดาวน์ พื้นที่สีแดงเข้ม ควบคุมสูงสุด 13 จังหวัด เว้นแต่กรณีที่ศบค.กำหนดในประกาศฉบับที่ 28 เช่น การไปซื้ออาหาร การพบแพทย์ และอาชีพที่กำหนด และให้ทำงานจากที่บ้าน หรือ work from home แบบ 100% ให้ห้างสรรพสินค้าเปิดได้เฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ต และร้านขายยา ธนาคารในห้างไม่สามารถเปิดได้ แต่ด้านนอกเปิดได้ รวมถึงร้านสะดวกซื้อและตลาดสดเปิดได้ถึง 20 นาฬิกา มีเคอร์ฟิวตั้งแต่ 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ห้ามทำกิจกรรมที่รวมตัว 5 คนขึ้นไปในลักษณะมั่วสุม ส่วนการเดินทางขนส่งในจังหวัดที่กำหนดจะมีการตั้งด่านและตรวจเข้มเริ่ม 21 กรกฎาคม เน้นพื้นที่ควบคุมสูงสุด 13 จังหวัด โดยรอบนี้น่าจะเป็นเหมือนการล็อกดาวน์เมื่อเดือนเมษายน 2563 โดยจะใช้กำลังทหารมากขึ้นในการตั้งจุดตรวจต่างๆ เพราะต้องใช้กำลังตำรวจในการลาดตระเวนมากขึ้น